การดึงข้อมูลรายการภาษีจากระบบบัญชีมายัง Peak Tax สามารถที่จะดึงได้ สอง วิธีนะคะ โดยวิธีแรกเนี่ย ให้เข้าไปที่ Application Center ค่ะ แล้วก็เลือก Peak Tax ค่ะ สำหรับวิธีแรกนะคะ จะเป็นวิธีการดึงข้อมูลบางประเภทภาษีค่ะ เช่น เราต้องการที่จะดึงภาษีมูลค่าเพิ่ม เฉพาะภาษีขาย เราก็กดไปที่ภาษีขาย แล้วก็กดปุ่มดึงข้อมูลได้เลยค่ะ ระบุวันที่นะคะว่าต้องการที่จะให้ระบบเนี่ยดึงรายการภาษีขายตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่จากระบบบัญชีนะคะ มายัง Peak Tax เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วก็กดดึงข้อมูลได้เลยค่ะ ระบบก็จะดึงมาแสดงให้ที่หน้า Table แบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับสถานะทางด้านขวามือนะคะ แสดงให้แบบนี้เลยว่ารายการไหนที่เราดึงมาแล้วแล้วก็นำไปยื่นภาษีแล้ว หรือว่าเป็นรายการที่เพิ่งจะดึงมานะคะ แล้วก็รอยื่นภาษีนั่นเองค่ะ ต่อไปถ้าเกิดเราต้องการที่จะดึงข้อมูลภาษีซื้อนะคะ ไปที่ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ กดรายการภาษีซื้อ แล้วก็กดปุ่มดึงข้อมูลค่ะ ระบุวันที่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วก็กดดึงข้อมูลได้เลยค่ะ ก็จะแสดงรายการที่หน้า Table แบบนี้เช่นกันนะคะ พร้อมกับทางด้านขวามือเนี่ยก็จะแสดงสถานะของแต่ละรายการภาษีค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าต้องการดึงภาษีประเภทหักหน้าที่จ่ายนะคะ กดไปที่แท็บเมนูภาษีหักหน้าที่จ่ายตรงนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกดปุ่มดึงข้อมูลค่ะ ระบุวันที่เหมือนเดิมเลยนะคะ ว่าจะดึงตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ กดดึงข้อมูลค่ะ ก็จะมาแสดงที่หน้า Table ให้แบบนี้เช่นกันค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ก็คือการดึงภาษีทุกประเภทพร้อมกันทีเดียวค่ะ ก็ไปที่หน้าหลักนะคะ แล้วก็กดคำสั่งดึงข้อมูลจาก Peak ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็รายการที่ต้องการจะดึงค่ะ ดึงเฉพาะรายการภาษีหักหน้าที่จ่าย หรือดึงทั้งสามรายการ ก็ติ๊กถูกรายการประเภทภาษีที่ต้องการได้เลยนะคะนี่เรียบร้อยแล้วก็ระบุวันที่ค่ะ ว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วกดคำสั่งดึงข้อมูลค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่ประเภทภาษีนั้นๆ แล้วก็ตรวจสอบการดึงข้อมูลมาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราดึงรายการภาษีจากระบบบัญชีมายัง Peak Tax เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็สามารถที่จะติดตามวิธีการสร้างแบบเพื่อที่จะยื่นภาษีใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ